สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark นะจ๊ะชาดานจะให้ดูอะไรข้างหลังผู้ชายยืนเป็นผู้ชายยืนให้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจอบมันสอบมันมาเบิ่งอีกแล้วสงสัยอยากเข้ากล้อง เออกระไทยกระเจ้าเก่านะย่างวกไปวนมาเบิ่งในมือนี่งามค่ะก็เก่าจ้ะ จัดได้จ้ะจัดเต็มไปเลยมาดามมากับมาดามเฮ็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว้าย ว้ายสวยเหมือนคนผีออกมาเลย <laughs> ผีออกเยอะๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ปุ่นน่ะกำลังขึ้นอุ้ยปุ่นน่ะเป็นกอเป็นกออยู่ปุ่น สุดยอดอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้องมามามาเบิ่งกันเลยจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาดามเฮ็ดจ้ะ มาดามเฮ็ดเพิ่นนั่งจมมุ่นอยู่ข้างๆนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาหมองจมมุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า น่ะบ่ได้แท้น่ะนั่งอยู่ข้างๆกันนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง มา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  คิดว่าเห็นบ่เฮ้ยได้ฟังแล้วชื่นใจค่ะบุญแล้ว มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง จัดการลงเลือลงมือเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้กระเทียมจ้า แต่จะเก็บไปฝากไปเผื่อเด้อจ้าเด้อคุณเห็นบ่คุณ พัดหมดแล้วบ่คะเบิ่งแน่จ้ะ โอ้คักเนาะ มาเบิ่งก่อนนี่ต่อจ้ะ อือหือ เฮ็ดจังสี่แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า คุณเห็นบ่คุณ วิธีเก็บกระเทียมจ่อย มาเลื่อยมันต่อมานี่จ้ะเอาเทละครึ่งเทละครึ่ง อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน คุณนะจ้าคุณเห็นบ่ ออกไปออกไป จ้ะ เห็นบ่ ลมแห้งแห้งมื้อนี้เนาะ ลมแห้งคักแห้งแน่ สงสัยลมลมหนาวสิลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าพ้นแล้ว <laughs> ลมหนาวลมหนาวลา <laughs> มามื้อนี้ก็พามาเก็บกระเทียมป่าพ่อแม่พี่น้องจ้ามวนมวนฟินฟินน้ำจอยกับเป็นมาดามเฮ็ดเพิ่นเลยคือเก่าละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พาเข้าป่า คันบ่ได้เข้าป่าน่ะก็เป็น ขาดอะไรสักอย่างในมื้อแต่ละมื้อนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็ต้องพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่า มาย่างหาเลาะป่า ออกจากอิโนกิกับเขากระเทียมต่อเอาเอาอีกแล้ว ถมมีเจ้าของ <laughs> บ่เฮ็ดหยังอะโลด กักทะเล มื้อนั้นมื้อนั้นนั่นเอาไปน่ะเอาไปพัดใส่อัน น้ำมันหอยซื่อๆบ่ได้ใส่กุ้งใส่หยังเลยบ่มีเงินซื้อกุ้งแม่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันผู้ผู้ทาเบกันอยู่ข้างๆเดี๋ยวซะพ่อบ่ไปใส่หมดแล้ว มื้ออื่นนี่ก็สิไปเฮ็ดโอ้พ่อแม่พี่น้องจ้าก็สิมีเงินซื้อกุ้งอยู่ล่ะบัดนี้ พอดีละมื้อนี้กันไปตัดตัดกระเทียมมาตัดกระเทียมไปทาไปทากุ้งผัดกุ้งมื้ออื่น มื้อละจ้านี่ละนี่ละรุ่นนี้ละค่ะ รุ่นนี้กำลังเด็ด หวานหวานสุดยอดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมปลา DENMARK นะจ้าเด้อ งามจ้ะคุณน่ะ ไปเอาไป สันบ่ได้เอาอันเอาแนวมาตัดอัน <laughs> ปัดขาขึ้นมาดามเพนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ แล้วปุ่นน่ะงามบ่จ้า มาดามเพิ่นเอาแนวมาเป็น ปัดขามันนะจ้ะเด้อ จอยเนี่ยบ่ได้แนวมาปัดขามัน เป็นหยังดอก จังไปปัดอยู่แถวบ้านก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เตียงไว้งามๆพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นคักๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องเก็บไว้จักหน่อยเดี๋ยวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยเนี่ยเห็นก่อนเนาะเจ้าไหนก็เขียน อันใบตองอันทมอัน ทมมีดอันมาดามเฮ็ดเพิ่นให้ยืมมาอีกเด่นจังหน่อยจ้ะนี่ บอกไปว่ามาเจ้าไหนก็เคลียใบไม้ทมกระเทียมโอ้ทมมีดทมกระเทียมพอ <laughs> บอกไปว่ามากก็บอกผิดคือเก่าเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คนผู้เก่าไหมจ้ะ <laughs> ออกมาจะใหม่ๆจ้า บ่ต้องไปนำดอก โอ้ยกำลังอันกำลังอัน กำลังจมม้วนอยู่ค่ะมาดาม อืม มาจ้ามาจ้าจะสิพาตั้งกล้องตัดตรงพุ่นเด้อ พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า เห็นบ่ จะมัก จะมักซ้ำนี่ละจ้ากำลังคัก เห็นบ่จ้า นี่ละนี่ละ หวานสุดๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิกินเพื่อดอกเด้อจ้าเด้อจ้าก็มาดามไม่สิกินเพื่อดอก เห็นบ่จ้า เห็นบ่พี่น่ะ เขี่ยใบไม้ออกแล้วก็งามคือว่านะจ้ะเนาะ เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง อือ เลิศขนาดเลยจ้ะแบบนี้ เลิศเลิศเลิศ ตัดปุ๊บก็ทิ่มมีดปั๊บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะพอใจ หาบ่พออันละ โอ้โหเบิ่งกอนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อวบขนาดขาเพิ่น โอ้ยอย่าเหียอย่าเหียอันอวบๆนี่เหียบ่ได้จ้ะ เหียนี่จากน้องจอยบ่ได้ แม่จ้ะ สวยค่ะ มาไปหาตัวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เสียงมาดามหัวนี่ ก็สิม่วนคักเนาะเก็บกระเทียมมันเนาะ <laughs> มา <laughs> นี่จ้ะ สวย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  เลิกงานมานี่เขาน้ำสามปลาบ่มีการหิวแล้วกันละคิดฮอดปลาอันดับแรกบนแล้ว เขากินที่หลังก็ได้ มึงแน่กัน มาเด้ออัน ผู้ใดสิมาเก็บอันกระเทียมปลาน้ำจอยกับมาดามเฮ็ดจ้ะเที่ยนาน่ะเขียนมาเด้อ เขียนมาหาจอยกับมาดามเฮ็ดจอยกับมาดามเฮ็ดสิพาไปเก็บจ้ะ ผู้อึดบ่อยากกระเทียมปลาเฮาน่ะ บ่หวงจ้ะ เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติจ้ะ เก็บไปถึงบ่ได้มาเก็บน้ำ ผู้ใดเขียนมาอยากกินก็ไปแบ่งกระเจ้าคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเออใจดีจ้ะสวยและใจดีด้วยพะนะ <laughs> สวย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 ไม่พอสวยอย่างเดียวไม่พอใจดีด้วยพะนะ ได้ยินบ่มาดาม มาดามเพิ่นข้าจุ่มคาถาเพิ่นบ่ได้ยินดอกหาต่อจ้า มาน้ำกันก็ย่องกันอยู่สองคนนี่ล่ะมาดามค่ะ มีผู้ใดมาย่องไปจากน้องมายังว่ามาน้ำกันแค่สองคนหนึ่ง นี่จ้ะ งามคักงามแม่ อื้อสะอ่อน กินให้ตัวเขียวไปเลยกระเทียมป่าวันเนี้ย <laughs> แห้งแต่เขียวอยู่แล้วกินนั่นกินกระเทียมมันเขียวคักก็เก่า <laughs> เนี่ยจ้ะ ย่านมาดามเฮ็ดเพิ่นได้หลายก็เอาหอดใบใบไม้ที่เสียมกระตาแล้ว คักอยู่เด้อ หาต่อจ้า ตรงใดเอ็นที่ใบไม้ปกปิดนี่โอ้โหงามคักจ้ะ อวบคัก ตรงไหน หอมกระเทียมสุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกระเทียมนี่หอมขนาดจ้ะ แม่พุ่น ค่ะค่ะ เลิศเลิศเลิศสแมนแตน โอ้ย ไปจ้าหาต่อ หืม ก่อนนี่สิมา โอ้พี่นะ แต่ไต่เลิกๆพี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อือหือ มองได้ที่ใบไม้มันปิดนี่ บ่มีแทบสิบ่มีขี้ดินติดไปเลยล่ะจ้ะ งามคัก เขียวสะอาดงามคักจ้ะ พุ่นน่ะมึงกอนี่จ้ะ กอนี่มันงามคัก บวบขนาด อือ สุดยอดอีหลี ถึงหวานพัดนี่แซ่บสุดยอดอีหลีจ้ะ กินกับป่นกับแจ่วนี่ก็คัก ไปฝากพี่ละไมคุณสวยของน้องจอย คุณพี่ที่น่ารักของน้องจอยนะจ๊ะเนาะ ดึง บึงก่อนี่ต่อไปจ้ะ นี่ เปิดออกมานี่กินกระเทียมหอมเลยจ้ะ เห็นบ่จ๊ะ เก็บคนละ คนละ คนละมุมกับอันมาดามเฮ็ดงานนี่ เก็บไปหลายๆนี่เวลาพัดมันก็ยุบด้วยจ้ะเด้อ <laughs> ปกติก็กินโป้มอยู่แล้วนะ แจกเพื่อนสาวนะ จ้าอือ เด็ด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  จ้าไปทางคุณประเทศ ปลานั่นทั้งอวบทั้งหวาน
ไว้
สุดยอดอีหลีปลานั่น เออเลิศคักขนาด
ไปเก็บหอยอีกอยู่ได้
ว่างเขาจังไปเนาะ
ไปสิคะเพราะว่า หอยก็ดีเหลือเกินหอยไม่มีดิน
โอ้โหเบิ่งจ้ะเบิ่งกอนี่กอเดียว อะไรชื่อจะเลิศขนาดนี้อุ้ยขั้นแขว ปุ่นนะจะเห็นบ่ปุ่นนะ เป็นกอเป็นกอเลิศสแมนแตน ของมาดามเพิ่นก็สิเยี่ยมเนาะ
จ้า ตัดย่างนี้จ้ะ
ตัดปัดอย่างดีพ่อแม่พี่น้องของมาดามเพิ่น อ๋อมีดมานำพี่ปีให้มาบ่โอ้
นี่แบบตัดเห็ด
โอ้พี่ปีทำไมน่ารักจังเลย
ได้สิบอก แต่เป็นไงฟัง
อ๋อ
ข้าวตัดตัด
อืมอืม มันหยังเนาะเสียงอัน ผู้ใดมาหาขี้อันนั่นจรวดอันจอยเล่นอยู่แถวนี้เนาะ บอกว่าอย่าเอามาขี่อย่าเอามาขี่มันเปลืองน้ำมันกะบ่เสือกัน แล้วพากันแล้วมาขี่เล่นอยู่วันนั้นน้ำมันแพงๆอยู่พักนี่พ่อแม่พี่น้อง
น้องบอลก็น้องไอ้นั่นล่ะ
โอ้ย
หลานลูกก็ได้
ลูกๆนี่ก็เลยบอกว่าอย่าเอาจรวดแม่เครื่องบินแม่มาขี่เล่น น้ำมันอันซื้อใส่แกลลอนไว้ก็พากันเอาไปเติมเครื่องหมดพ่อแม่พี่น้องเลยพากันขี่รถเลย
น้องไอ้ก็น้องบอลเสียงหลอนมาจอยแล้วว่าบอกก็ฟังก็เลยว่า จอยแล้วว่าอะไรก็จะหลวดแหงไม่ขี่เลย
<laughs> ลักก็จรวดแม่มาขี่เด่นลูกหลานนี่คักจะได้กำลังเป็นบ่าวกำลังดื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็น
หาขี่จรวดแม่เลย
นี่คือโตโต
พุ่นนะจ๊ะ
โตสมัย
หลายคักหลายแน่จ้าพุ่นนะอุ้ย คือจะได้หลายแล้วเนาะ
แต่ว่าคันคันว่าพ่อผัดอะพ่อแล้วค่ะ
แม่นบ่คะ อันทางนี้บ่ทันได้พ่ออยู่แต่พี่น้องหลายเหลือเกิน
เดี๋ยวไปฝากที่ไหน
<laughs> ฝากพี่ละไมแน่ ก็สิไปฝากพี่ผ้าแน่ก็สิไปฝากกันกันยายนแน่
เก็บเลยจ้ะ
บางอ่อนเอาแต่นอนกินมาเนาะ
เฮ้
<laughs>
ทำไมมีนี่สองนางเหรอมาน้ำกัน
มีสองนางนี่แหละจ้ะ
ตบตากันอยู่ในป่าเนี่ย
นาง
ก็บอกเพิ่นอยู่จ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหอดได้จ้ะเด้อ
จ้าบอกไปแล้วละ
จ้ะ เพิ่นว่างยามใดเพิ่นก็สิได้ มา
มาเขากล่องน้ำจ้ะ
มีผลงาน
<laughs> มีมีส่วนรวมน้ำ
ส่วนรวม
ตอนนี้ก็เบิ้งจอยก็มาดามเฮ็ดไปก่อน
ตอนนี้ก็ต้องสองสองสาว
น้องสาวไปก่อน
ตาแตกแล้ว
<laughs> สองสาวปลาแตกนะจ๊ะเนาะ
พูดพูดเลย
ฟังฟังจอยก็มาดามเฮ็ดไปก่อนแค่นี้ก็ม่วนคักขนาดม่วนกุ๊บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไอหัวคักหัวเตินกว่าเก่า
จอย แล้วก็เลยบอกแล้วเจ้าก็หัวคักหัวให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นแล้วก็หัวพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> หัวเอาตายว่านี่ก็มาขี่มาย่อง <laughs> เสินอันคันย่องบ่ได้ได้พ่อแม่พี่น้องใครอยู่คันย่องอยู่ในป่าน่ะคันแม่นย่องอยู่ในเฮือนน่ะหัวแตก ลอยตำเพดานพ่อแม่พี่น้องจ้า
ตอนสอนเนาะ
จ้า
งามคักมือนี้เราใหญ่คักใหญ่คักใหญ่เนี่ย
งามคักงามแน่ ใหญ่
ใหญ่ใหญ่มือนั้นบ่ใหญ่ปานใด
มื้อนี้นะโพขึ้นมาจากกัน กอหญ้ากอหยังพุ่นแล้ว อวบพร้อมมื้อนี้
จอยเบิ่งหยังนี่ นี่เบิ่งข่อยนี่
เบิ่งอันนี้บัดตี้จ้ะ
จ้ะ
มามามา มายาวต่อกอนี่พ่อแม่พี่น้อง ปิดกล่องสั่งขี้หมูกเมื่อกี้ <laughs> จัดไปจ้ะ
ขนาดสั่งแล้วไปกันยังสุดอยู่
<laughs> เอาไว้ถ้าเป็นยาเนี่ย <laughs> สั่งเอาหมดหลาย <laughs> ขอโทษจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าสองคนนี่มันหัวยังสองคนบอกยังขึ้นกับหัว
<laughs> เงียบเลย
ให้พ่อแม่พี่น้องหัวนำเนี่ย
หัวจ้ะ
อย่าสิมาแต่พ่อแม่พี่น้องแพทเบิ้งเบิ้งคลิปพี่จอยที่ไปแล้วกันก็แพทแพทก็หัวเราอ่ะ
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเจ้าของกับหัวติ
ก็หัวพ่อแม่พี่น้องหัวบัดที่นี่มื้อนั้นหัวคักหัวแน่เสือบ่หัวจะสะอื้นสะอื่นแม่แพทก็น้องพ่อว่าแม่เป็นอะไรก็เลยว่าแม่อยากหัวแม่จอยว่าซั่น แฟนแม่กับถ้าเป็นหยังถ้าเป็นหยังถ้าไม่ได้เป็นหยังแล้วฉันหัวหลอดอันจอยไปนะกันมายังสิมาหัวก็มันอยากหัวแพทว่าตัดคลิปก็แล้วพี่น้องหัวสักหัวงอโอ้
กึดละ ยานบัดยานบ่ได้กระเทียมไรเก็บไปเก็บมาแนมในกระตามิ่งใจขี้ดินจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สวย สวยแบบไม่บรรยะบรรยังจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฟังเอาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ท่านใดที่กำลังเครียดเครียดห้ามเครียดนะจ๊ะ มาฟังเสียงหล่อเสียงหัวหล่อจอยกับมาดามจ้ะ ฟังแล้วจะมีความสุข เบิ่งแหน่นี่เบิ่งเบิ่งมึงจอยเป็นลาวมามึงกอน นี่ละนี่ละนี่ละ โอ้ มึงแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ทั้งขี้ดินเต็มกำมือทั้งใบไม้ก็เต็มกำมืออยู่เอาเอาจ้าจ้าจ้าสะ ล่มพัดกล้อง งวยหน้างวยหลังอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หืมเคาะเคาะดินมันออก มึงแน่นี่พ่นน่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเอาจ้ะ อันใดสันอันใดที่มันสั่นๆล้วนๆลงปุ่นน่ะเห็นไหมปุ่นน่ะ อือหือ เก็บเอาบัดเทนี่ อันนี้สั่นๆที่ล้นลงไปแล้ว สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง งามคักงามแน่จ้ะ ไปจ้า มันก่อนนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ กะสิลาวเพิ่นขึ้นมาตัดขาดไหมวะคะเบิ่งแน่นี่โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลีงามจ้ะงาม สวยงามคักอีหลีกระเทียมปาน พุ่นน่ะยอดขาเพิ่นอวบๆขาวๆขาขาวๆก็พอไหวปะนะจ๊ะ <laughs> มาเบิ่งกอนี่ต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพุ่นแล้วปัดใบไม้จักบาทกันค่ะ เอาก็คือจังว่าเก็บออกหมดแล้วใบไม้คือจังมาปิวใส่อันกระตากันอีกคือเก่าอยู่ พุ่นแล้วไปได้เก็บกระเทียมที่มาใบไม้ไว้จ้ะ ย่านบ่ได้หลายสมมาดามเฮ็ดเพิ่นเว้ยก็เลย เอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยบัดนี้ แน่นี่จ้ะพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ คักบัดนี้คักคักจะงามคักงามคัก จ้ะพุ่นน่ะอุ้ยคักนะ อืม กระเทียมหอมกว่าแก้มจอยกันแล้วกัน <laughs> สร้างเว้าไปน้ำจอยปฏิบัติว่า จะสร้างจอยเถอะจ้าน่าได้จอยสีเว้าพ่อแม่พี่น้องได้หัวจะก็เว้าไปสละ
อย่าว่าแต่พี่จอยหัวผู้มาน้ำนี่ก็หัวจนว่า
แน่นจ้ะ <laughs> มาแล้วก่อน
พี่น้องสังเกตว่าช่วงนี้อันตีนกาแพทขึ้นค่ะ แพทหัวหลายพี่น้อง
<laughs> ยันว่าเสียงหวนบ่คะ
ย้อนว่าอันหัวหล่อพี่จอยนี่ล่ะ
<laughs> ห่วยมาสร้างว่าเฒ่าย้อนพี่ใช่ปะเจ้นี่
<laughs> เอาเห็นว่าพี่น้องหัวอีกแล้ว <laughs> ว่ามันว่าเว้าเป็นนะมันเรื่องจริงนะเอ้า
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเก็บกระเทียมนั่งเก้าสิบองศาบ่ต้องเบิ่งท่าเก็บกระเทียมจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่กระเทียมหั่นละ
เบิ่งกระเทียมค่ะมันถ้าถ้ากล้องภาพจับไปที่อันเก้าสิบองศาก็ให้เลี้ยวเบิ่งแต่กระเทียม
<laughs> ก็โทษ ก็ให้เลี้ยวเบิ่งแต่กระเทียมพ่อแม่พี่น้องห่างท่วง
หามท่วง
ห้ามท่วงเก้าสิบองศาเด้อจ้ะเด้อ
หามท่วงเอากลุ่มใดคะ เอากลุ่มนี้
นี่บ่คะ
แล้วแต่ กลุ่มใดก็เอา
ของเจ้าพ่อแล้วบ่คะ
เดี๋ยวข่อยสิไปย่างไปโซนผุนไปเก็บเห็ดนี่น้องกีใส่จักหน่อย
แม่นอยู่ อืม
แต่ว่าหลายแล้ว พอแล้วจ้ะ
อ่านบ่คะ
จ้ะ
มึงจับพ่อแม่พี่น้อง
พอกินแล้ว
บุญแล้ว <laughs> กระตามันใหญ่เวลาแนมไปยำเด็กก็ว่ามันหน่อยมันหน่อยพ่อแม่พี่น้องจ้า
แมน
ไปได้แล้วเจ้าของโลภมากพะนะ <laughs> พ่อแม่ดอกพี่น้องหลายพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่งไงนี่จ้าฝุ่นหู
เพิ่นเพิ่นพี่น้องหลาย
อื้อแตกสวดๆอยู่
แต่สวดๆอยู่พี่น้องเพิ่นนะ
ไปไปพ่อแล้วพ่อแม่พี่น้องไปหามาย่างคือกลับไป
พอแล้วบอก ไปไปหาเห็ดนี่นกกีไป
พุ่นละ <laughs> ไปหาเฮ็ดพี่น้องต่อจ้ะ
ไปลุยลุยสู้สู้จ้ะ
เอออุ้ยคลิปกระเทียมกับสิฝากไว้ซ้ำนี่ละสั่นพ่อแม่พี่น้องไว้พุ่นน่ะจ้าเบิ่งแน่พุ่น
เอาเอาฝากไปซ้ำโอเคโอเค ฮัดลองลองงามงามงามคัก
งามคือคนเจ็บกระช่างว่ามาสร้างว่า
งามอีหลีงามอีหลีงามแห้งงาม
งามหอม จอยนี่มีหอมแตะกระเทียมเลยจ้ะ
งามแห้ง งามแห้ง
อ่ะกับพัฒนีกะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะอุ้ยนิ้วมือทำไมแหลไปเค็ดทานมาจ้ะกำลังไปทานขายจะไปฝากพ่อแม่พี่น้อง
เออ
<laughs> กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะเด้อ ลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของมาดามเฮ็ดกับของจอยจ้า บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ